หลังจากช่วงเดือนที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเป็นเดือนแห่งมหาวิปโยคของบริษัท Naughty Dog เลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้แรงงานพนักงานเยี่ยงทาสจนพนักงานเก่าออกมาแฉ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 บริษัทเองก็โดนแฮกเกอร์มือดีแฮกข้อมูลตัวเกมสำคัญของ The Last of Us 2 ออกมาเผยแพร่สู่โซเชียลมีเดีย สปอยกันแหลกลาเลยซะอย่างนั้น แถมข้อมูลสปอยที่หลุดออกมา ก็เป็นการสปอยเนื้อเรื่องที่สำคัญมากๆ ขณะที่ผู้เล่นจำนวนมาก ยืนยันว่าจะไปซื้อภาค 2 มาเล่นเลยเว้ย ต้องเดือดร้อนถึงทาง sony ที่ต้องรีบออกมาหยุดยั้งการรั่วไหลของข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นการปิดคอมเมนต์ใน YouTube ลบทวิต หรือแบนยูทูบเบอร์บางคน ที่เอาข้อมูลหรือคลิปหลุดมาเผยแพร่ จนบรรยากาศดราม่าร้อนระอุ บ้างก็กล่าวหาว่า sony แม่งเผด็จการ แต่มองในมุมกลับกัน เราลองมาดูในมุมของ sony ที่เป็นจำเลยของสังคมออนไลน์อยู่ในขณะนี้ดีไหม มันเริ่มจาก ด้วยความที่ sony ต้องเข้าไปควบคุมสถานการณ์ เพื่อปกป้องผู้เล่นส่วนมากที่ยังไม่โดนสปอย ให้ได้ดื่มด่ำกับเกมภาค 2 นี้อย่างมีความสุข แต่มีพวกเด็กกระโปรงหัวเกรียนบางกลุ่ม ตามไปสปอย โพสต์รูป โพสต์คลิป ข้อความ รวมถึงมีมต่างๆ จน Twitter แทบแตก ถึงขนาด Twitter ได้ออกฟีเจอร์ใหม่ เพื่อให้ Naughty Dog ได้ปิดหรือลบข้อความรีทวิตที่เกี่ยวกับสปอย และป้องกันเหล่าแฟนๆ ที่อาจจะได้รับรู้บางอย่างที่ยังไม่ควรรับรู้ก่อนเล่นเกมก็เป็นได้ แต่ไอ้พวกเกรียนแม่งก็ยังไม่เลิก ยังมีการรีทวิตต่อใน Twitter แถมยังสปอยต่อกันเป็นทอดๆอีก และในที่สุด ก็มาถึงจุดที่ ผู้ผลิตเกมกับผู้บริโภค ไม่สามารถที่จะปฏิสัมพันธ์ใด ๆ กันได้อีกต่อไป เพราะไอ้พวกเกรียนพวกนี้ แค่คนกลุ่มเล็กๆทำให้คนส่วนใหญ่ที่จะเล่นเกมอย่างมีความสุขพลอยซวยไปด้วย ใครที่ยังไม่โดนสปอย ควรหลบ Facebook Twitter YouTube จะเป็นการดี ส่วนกูน่ะเหรอ กูโดนสปอยเรียบร้อยแล้วจ้า Sony ได้เปิดตัว Gaming Studio ของตัวเองอย่างเป็นทางการ ชื่อว่า PlayStation Studios โดยโลโก้ PlayStation Studio นี้จะนำมาใช้ในค่ายเกมของเครือ Sony เท่านั้น และจะเริ่มใช้กับเกมของ PlayStation 4 และ PlayStation 5 ในช่วงปลายปีนี้เป็นต้นไป นอกจากตัวโลโก้ของแบรนด์แล้ว เราจะเห็นตัวละครเด่นๆจากเกมหลายเกม อย่างเช่น Uncharted Little Big Planet God of War Ratchet and Clank Horizon Zero Dawn และ The Last of Us Eric Lempel รองประธานอาวุโสของ Sony กล่าวว่า มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก
อ๋อครับ
มีเกมดีๆของเราได้ไปอยู่ภายใต้แบรนด์เดียวกัน คุณก็เห็นได้ว่าฉากเปิดตัวโลโก้มันก็เหมือนของมาเวลนะ
ครับ
แต่นั่นน่ะมันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้คนเล่นได้อินกับตัวละครเนื้อเรื่องส่งพวกเขาให้เข้าไปอยู่ในโลกของเกมนั้นๆน่ะ
อ๋อครับ ครับ
เราเป็นแฟนตัวยงของมาเวลอยู่แล้วล่ะนะ
อ๋อจริงเหรอครับ
เกมที่เราสร้างมาหนึ่งในนั้นก็มีสไปเดอร์แมนอยู่แล้วไง ตอนนี้ทาง Sony ก็ได้บอกมาว่าโลโก้แบรนด์ตัวนี้ยังไม่สามารถเปิดตัวได้ใน The Last of Us 2 หรือแม้แต่ Ghost of Tsushima แต่ต่อไปจะเป็นไปได้ว่าจะเห็นได้ทั่วไปตามสื่อต่างๆ บิลบอร์ดหรือตามกล่องเกมแผ่นเกมแน่นอน Sony ได้แถลงยืนยันการเปิดตัวงาน PlayStation 5 Event ในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ โดย Sony จะโฟกัสไปที่เกมซอฟต์แวร์ เกมที่จะลงให้เครื่อง PlayStation 5 และวันจัดจำหน่าย ทางด้านนายจิมไรอัน CEO ของ Sony ได้กล่าวว่า เกมที่จะมาลงนะผิดคน เกมที่จะมาลงใน PlayStation 5 นะครับ มันสุดยอดมากเลยนะครับ
ครับ
มาจากสตูดิโอที่มีความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
อ๋อครับครับ
ทั้งค่ายเล็กค่ายใหญ่เลยนะครับ เราทำงานกันหนักมากเลยนะครับ และจะโชว์ให้ดูไปพร้อมๆกันบนจอ
ครับ
big screen ใหญ่นานร่วม1ชั่วโมงเลยนะครับ
อ๋อใหญ่จริงๆเลยครับ
มาสนุกไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็ยังไม่ได้รับการยืนยันจากทาง Sony ว่าเราจะได้เห็นเครื่อง PlayStation 5 ตัวเป็นๆหรือเปล่า งานนี้ ต้องมีลุ้นอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างให้เราดูกันก็เป็นได้โปรดติดตาม